สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาลุย เก็บถั่วฝักยาวนะครับ มาเข้าสวนกันครับผม มานะครับมากับคนริมโขง Channel นะครับ พามาเก็บถั่ว นี่ครับผม ถั่วฝักยาวครับ มือหนึ่งก็ถือกล้องไปด้วย จะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ นะครับ นี่ถั่วฝักยาวสวยๆเลย การวิธีการเก็บถั่วนะครับไม่ให้ต้นเขาเคืองก็คือหมุนหมุนหมุนนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เป็นสวนของแม่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังพอได้ได้เก็บอยู่นะครับ จะหมดฤดูเขาแล้ว ก็ยังมีเห็นครับเพื่อนๆครับ นี่ เดี๋ยวไปตำถั่ววันนี้ เดี๋ยววันนี้มีเมนูตำถั่วครับ แล้วก็จะพากอีสานด้วยครับพูดภาษาอีสานบ้านเกิดผมเลยนะครับ ดูๆแล้วก็เยอะนะครับเยอะ ถั่วฝักยาวสามารถที่จะไปตำกินครับ อร่อยนะครับแล้วก็ ไปผัดไปอะไรก็ได้ครับ แต่ผมว่า ผมว่าตำจะอร่อยกว่านะครับ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะครับ
ไม่ต้องแล้วแต่ธรรมชาติเลย ไก่ไก่ของเรามีเป็นอย่างหนึ่งไม่ตาย ไก่ไม่ตาย
ยังพอมีให้ อันนี้เราปลูกปลูกไว้เพื่อกินเองนะครับมันถ้ามันเยอะเราก็เก็บไปขายได้นะครับ เพื่อนๆครับ สามารถซื้อ เม็ด มาปลูกได้ครับปลูกไปกินเองเลยนะครับ ปลอดสารพิษเนี่ยดีดีนะครับสำคัญมากเลยนะครับอาหารพืชผักที่เราปลูกแล้วมัน นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับเนี่ย ใส่ธรรมดานะครับ กินก็สบายใจ ไม่ต้องเสี่ยงกับโรคกับภัยนะครับ อาจจะรกหน่อยนะ นี่ครับ ถั่วฝักยาว ในสวนตัวนี้จะมี สองสามสายพันธุ์นะครับ พันธุ์ฝักฝักยาวก็มีแล้วก็ พันธุ์ตัวนี้จะไม่ยาวนะครับไม่ยาว แต่ก็ อร่อยแตกต่างกันไปนะครับ นี่ครับจะเป็นสั้นๆตัวนี้ พาลุยสวนเลยครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ คือเราอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ใน ชุมชนเราสามารถปลูกได้นะครับ ซื้อเม็ดที่เขาขายนะครับเป็นซองสิบบาทยี่สิบบาท ไปปลูกไว้ในบริเวณบ้านเราก็ได้กินนะครับผม ผมว่าดีกว่าเราไปซื้อเขานะ นะครับซื้อเขาเนี่ยอาจจะฉีดยานะครับ ไม่ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าพูดเพื่อจะไม่ให้ คนขายผักได้ขายนะครับแต่พูดตามหลักความเป็นจริงเนาะนะครับ ความจริงคนขาย คนผลิตคนปลูกเนี่ยควรจะ ย้ำตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับของผู้บริโภคนะครับ นะครับ เนี่ยผมได้เยอะแล้ว เออมันทุลักทุเลหน่อยนะเพราะจับกล้องไปด้วย เก็บอย่างเดียว แม่แก แม่แกว่าเอาเอาไว้ทำพันธุ์อยู่ แต่ผมเก็บอย่างเดียว นี่ผมก็จะเดินออกจากสวนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ขยับกล้องนิดนึง <laughs> มันทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่ครับได้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวออกไปดูกัน
พอเสียงเฮา มือกล้องก็ได้แม่นโก้อีหลีจังหวะนี้
<coughs> มาเยอะแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ถั่ว เก็บมาได้เยอะเลยหน้าดำคล้ำเครียดเลยผมมันร้อนครับ
พวกที่อันนั้นเขาว่างมาก
อากาศร้อนมากๆ
โอ้จักคนค่ะ
ไม่ได้โกนหนวดโกนเขาเลยช่วงนี้นะครับ ได้มา พอได้ตำ นะครับ นี่
อืมอืม เขาบ่มีถุงมือยางเขายังบ่มีถุง
เดี๋ยวไปไปเอามะนาว
อ๋
ผมเห็นมะนาวนะ <laughs> มา มาบ้านยายนี่ต้องเอาทุกอย่าง นี่ ไม่ได้สังเกตว่าเขามีลูกแล้ว นี่มีมาลูกแล้วเนี่ย นี่ครับ ลูกมะนาว สดสด เนี่ยขอสักลูก มาเมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นครับเพื่อนๆครับ เมื่อ เมื่อเช้าก็มาเมื่อหนึ่งแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็เอาอีก นะครับ ก็ได้ ถั่วเสร็จก็ได้มะนาวนะครับ ก็จะไปดูหน่อไม้ มีไหม หน่อไม้ อันนี้เป็นกอ กอไผ่นะครับ ที่หาหน่อไม้ตลอด แต่ว่าเขาเอาก่อนแล้ว มีคนมาเก็บก่อน ผลไม้รากไม้ อันนี้ตะขบ ตะขบไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยกินไหมผมกินนะครับ อร่อยดีหวาน ตะขบ ลูกสุกจะหวาน อร่อย นี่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  นะครับ ได้ มันกินได้นะครับเพื่อนๆครับ แต่ระวังหนอน วันนี้เป็นนก อืม หวานหวาน เพื่อนๆที่ไม่กินและไม่ชอบก็ ปิดตาไว้นะครับ อืม ผลไม้อีสาน มีทั่วประเทศตะขบ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูต้นมอนไข่ นะครับ มานี่นี่ต้นมอนไข่ แต่ลูกไม่มี เดี๋ยวถ้าลูกออกคราวหน้าผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ให้ชมว่า เป็นยังไงเนาะ อากาศร้อนครับตอนนี้ อากาศร้อนอบอ้าว อันนี้มาดูต้น มะเขือ มันจะมีขนนะครับ คันๆนะ เพื่อนๆมาดูต้นมะม่วง มะม่วงไข่นะครับ ดกมากตอนนี้ เห็นไหมครับ มะม่วงไข่ เต็มต้นเลย ผมมากินทุกวันนะครับ มาเก็บ ทุกวันเลย อ่า ร้อนครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็พามาคุยสัพเพเหระนะครับ <laughs> ร้อน ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ คนริมโขงนะครับผม สวัสดีครับ